นี่หาดสมิหลาตรงนั้นเป็นนางเงือกคนถ่ายรูปกันคิวยาวเนาะนางเงือกเสน่ห์แรงนี่เกาะหนูเกาะแมวทุกคน นี่หาดทะเลหาดสมิหลาทุกคน จริงๆก็สวยนะพี่เนาะแต่ทำไมคนไม่ค่อยมากันเนาะ
แต่ว่าคนในพื้นที่มาไม่รู้ไปไหน
อ๋อ เกาะหนูเกาะแมวเขาตังกวนยังไงนะพี่คนเยอะไหมเวลาขึ้นไป
คนไม่ค่อยเยอะ
แต่สวยใช่ไหมขึ้นไป
ค่ะถ้าขึ้นไปก็สวยมีตรง
แล้วพี่ขึ้นไปครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อุ้ยหลายปีแล้วค่ะ
สวยไหม ขึ้นไปยังไงตอนนั้น
เดินขึ้นบันไดทางฝั่ง
บันไดพญานาคเหรอเขาบอกมันสร้างในร5นะเห็นว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างบนมันมีอะไรบ้างตำหนักอะไรแดงๆนะเขาบอกสวยๆอ่ะ
มันจะมีศาลาแต่ขึ้นไปเหนื่อยนะเพราะมันเยอะ
อ๋อเหรอเป็นขั้นๆเป็นสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นขั้นๆแต่ไม่เหมือนกับไม่เหนื่อยนะแต่ว่าเดินขึ้นไป
แล้วมีลิฟต์เหรอเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีลิฟต์
เดี๋ยวนี้มีลิฟต์ค่ะลิฟต์ฝั่งนี้
ในฝั่งไหน
ไม่ถึงจะฝั่งนี้ค่ะลิฟต์
ขึ้นฟรีไหม
ไม่มั่นใจ
เหรอ
ไม่เคยไป
ยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันอ๋อแต่พี่ขึ้นตอนไปตอนนั้นยังไม่มีลิฟต์ใช่ไหมล่ะอ๋อ
ตอนเขายังไม่ได้ทำอะไร
เขาสร้างนานแล้วยังไงไม่รู้ลิฟต์
หลายปีแล้วค่ะ
นี่ดูหมา
มา
หมา อืม
ไอ
มันก็น่ารักดีนะหมานู่นหลายตัวขี่ม้า เห็นว่ามีศาลาสวยใช่ไหมของร 4แล้วก็มาสร้างเสร็จตอนร5เป็นศาลาพับพลาอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ข้างล่างจะ
ศาลาแดงเหรอเขาเรียก
มีป้อมมีปืน
สวยๆมีซุ้มอะไรด้วยไหมเห็นว่ามีซุ้ม
ใช่ซุ้มปืน
เออซุ้มอะไรที่มีซุ้มพระซุ้มอะไรหกซุ้มอะไรที่เขาว่าต้อง
มีอ่ะมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาพัฒนาแบบไหน
ซุ้ม เออ สวยนะเดี๋ยวไปดูนางเงือกกันนะทุกคน
จะไปไหนอ่ะ
แล้วตรงนั้นน่ะตรงถนนนครนอกอะติดกับทะเลสาบเลยเพิ่งรู้นะอยู่ในเมืองหาดใหญ่เออเมืองสงขลาเลยเดินจากโรงแรมสงขลาแต่แรกไปก็มีเมืองเก่าใช่ไหมล่ะมันจะเป็นเมืองเก่านครนอกนครในนางงามอะแต่เมื่อวานไปคาเฟ่เดอซีอะริมทะเลสาบเลยอะเพิ่งรู้
ใช่ค่ะ
ว่าเมืองสงขลามันมีพื้นที่ติดทะเลสาบเลยเป็นคาเฟ่โอ้
เขาไม่ค่อยปรุง สงขลาก็ไม่ค่อยปรุงไม่รู้ทำไม้
โอ
นี่พูดถึงคนสงขลาแต่ไม่ค่อยได้เดินนะถนนนางงามก็ไม่ค่อยได้แวะ
เออ เออถนนนางงามก็จะมีศาลหลักเมือง
<laughs>
เนี่ยสวยมาก
นั่งแล้วผ่านแต่ไม่เคยลงไม่เคยเลยบางทีมันจอดรถยาก
อ๋อ
จอดรถยาก
จอดรถยากเมื่อกี้ไป วัดสะเกตมาก็สวยมีพระนอน แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนวรลีเฉลิมโรงเรียนวรลีเฉลิมอ่ะผมเพิ่งรู้นะว่า เออ เนี่ยฮะ พระนางเจ้า สว่างวัฒนาเป็นคนพระราชทานนามแล้วมาปลูกต้นพิกุลในโรงเรียนเมื่อกี้เพิ่งไปถ่ายมาปรากฏคลิปนั้นหลุดไปซะก่อนก็เลยไม่ได้ลงเนี่ยเดี๋ยวจะว่าจะไปถ่ายใหม่มีอนุสาวรีย์ท่านในโรงเรียนเนี่ยเราก็เพิ่งรู้เฮ้ยโรงเรียนวอยเฉลิมมิน่าทำไมชื่อถึงได้แบบมันเหมือนคุ้นๆอะไรสักอย่างหนึ่งท่านเป็นคนพระราชทานนามให้
อืม
มีรูปปั้นท่านอยู่ในนั้น
บอกคนสงขลาบางทีก็ไม่รู้จักประวัติอะไร
เพราะว่าพระนางเจ้าสว่างวัฒนาเนี่ยจะเป็นสามพี่น้องไงที่เป็นท้องเดียวกันอะที่มาเป็นพระอัครชายาของในหลวงรัชกาลที่5ไงมีพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีนั้นองค์หลวงองค์หนึ่ง องค์ที่สองก็คือพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีที่เป็นพระราชมารดาของพ่อของในหลวงร9ก็คือสายร8ร9ไงฮะแต่ถ้าร6กับร7อ่ะเป็นพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีเป็นพระราชมารดาคือพูดง่ายๆว่าคนละแม่กัน ก็คือ พ่อเดียวกันก็คือพ่อคือรัชกาลที่5เมียเยอะสมัยก่อนเขาเมียเขาเยอะภรรยาเยอะเราว่าเขาไม่ได้
ก็เลยแบบ
ก็คือ
ได้ไปหลายสาย
ลำดับ มีหลายสายพอพระราชโอรสองค์นี้บางคนไปแต่งกับฝรั่งก็ไม่ได้แล้วโดนตัดจากกองมรดกแล้วนะฮะอย่างแคทเธอรีนไง จุลจักรจักรพงศ์สายนั้นอ่ะเขาไปแต่งกับฝรั่งก็ต้องโดนตัดไปเพราะสมัยก่อนเขาไม่ให้
แต่คุณนั้นสวยนะทั้งสวยทั้งหล่อ
แต่นั้นโดนตัดแล้วนะก็ถือว่าอย่างที่เป็นดาราฮิวโก้อ่ะนี่เคยได้รับเมตตานะถึงได้อยู่ได้มาได้อะจริงจริงๆนี่ หมดไปแล้วนะ เป็นสายฝรั่งไปแล้วด้วยซ้ำแต่เขาก็อย่างว่าแหละฮะ มันไม่มีการพูดถึงกันที่มาที่ไป ทุกคนเกาะหนูเกาะแมวจ้า สงบเงียบมากเลยนะชายหาดที่นี่ อ่ะไปดูนางเงือกคนจะหมดแล้วทุกคนเมื่อกี้คนต่อคิวถ่ายรูปกับนางเงือกตอนนี้ปลอดคนแล้วจ้า นี่จ้าไม่มีคนแล้วทุกคน คนหมดแล้ว นางเงือกทอง Golden Mermaid สวยมากเขาบอกต้องไปจับนมฮะศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ทุกคนเราดูกันใกล้ๆเลยนะครับสวยงามมากทุกคนครับสีทองนะครับ Golden Mermaid นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของสงขลานะครับทุกคนครับ คลื่นสวยมาก ครับ งบในการก่อสร้างนางเงือกเนี่ยเขาบอกว่าใช้เงินแค่ 60,000 บาทในปี 2509 สมัยนั้นนะฮะเขาบอกเนี่ยจริงๆมีประวัติอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นางเงือกเป็นสัญลักษณ์ของแหบสมิหลามาจนทุกวันนี้เลยทุกคนจ๋านี่เขาจะบอกประวัติไว้หมดเลยนะครับว่า The Mermaid was a main character in พระอภัยมณี an old Thai story written by สุนทรภู่ the great poet of King Rama II ก็คือเป็นเอกวีสมัยรัชกาลที่2นั่นเองทุกคนตามคำบอกเล่าของ ขุนวิจิตรมาตราหรือว่าสง่ากาญจนาคพันธ์นะครับซึ่งก็เป็นญาติโกโหติกาของนายชาญกาญจนาคพันธ์ปลัดสงขลาสมัยนั้นนะครับที่ดำริให้มีการสร้างนางเงือก รูปนี้นะครับ ก็ได้บอกไว้ว่า เล่าไว้นะครับว่าเป็นนิทานปำปลาว่าในคืนยามหนึ่งราตรีหนึ่งชายหาดแห่งนี้ประมาณนี้มีนางเงือกขึ้นมาจากทะเลนั่งหวีผมทุกคน แล้วก็มีผู้ชายประมงเข้าไปพบเข้าก็เลยตกใจวิ่งหนีลงไปทะเลไปเลยทิ้งหวีทองคำเอาไว้ ก็ชาวประมงคนนั้นก็รอรอรอว่าเมื่อไหร่นางเงือกจะมาแต่ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยก็เลยมีการสร้างนางเงือกนี้ขึ้นมาแทนนะเป็นความทรงจำทุกคนสวยมาก เนี่ยทุกคนครับ ป้าเดี๋ยวเดินกลับที่พักสงขลาแต่แรกโฮเทลกันจากตรงนี้ไปทางไหนได้บ้างเพราะตรงนี้ขึ้นเขาตังกวนได้ นี่ครับคนหาดสมิหลา สวนญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้เหรอครับสวนอ๋อนี่ไงมีความเป็นญี่ปุ่น สวนญี่ปุ่น กรมหลวงอนุสาวรีย์ ลพบุรีราเมศ กรมหลวงอยู่ตรงไหนครับ นิรวานคาเฟ่ เขาน้อยเป็นที่ประดิษฐาน กรมหลวงลพบุรีราเมศ อุปราชมณฑลใต้มีจุดชมวิว360องศาที่สวยงามมองเห็นทะเลเกาะหนูเกาะแมวสมิหลาเกาะยอเขาตังกวนชัดเจน เนี่ยทุกคนเขาน้อย นี่เป็นแบบฟูจิฮะ ฟูจิโอซาก้า สวนญี่ปุ่นนะครับทุกคนโอ้ยน่าเที่ยวนะทุกคนมาเที่ยวนะ เดี๋ยวเดินเข้าโรงแรมแล้วเพราะว่าจะขึ้นเขาคงไม่ได้ต้องไปนั่งลบเมมแล้วก็โพสต์ไม่ได้โพสต์ทุกคนมัวแต่ถ่าย นะฮะเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายไปแล้วเราจะไปคาเฟ่อีกสักที่หนึ่งดีไหมในเมืองใกล้ๆกับสงขลาแต่แรกนะฮะนี่ค่ะ คราวหน้ามาเรามาเขาน้อยกันและเขาตังกวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน ทุกคนเรามาเข้าทางลัดตรงนี้อาจจะกลับทางชลาทัศน์ อุ๊ยทำไมเขาปลูกต้นปาล์มแน่นอย่างนี้เนาะ ปวดท้องฉี่จังเลย